วันนี้เป็นเมนูหมูต้มนะคะ หมูต้มเกาหลีค่ะ เราก็จะมีหมูสามชั้น มีหมู มีผักนะคะ หมูหมักด้วยไอ้ซอสกิมจิค่ะ ค่ะ มีผักแก้มนะคะพี่บุ๋มกำลังทำเหมือนสุกี้หม้อสุกี้เราเลยเนี่ย
กำลัง
กำลัง
เอาผักใส่นะคะ
นะคะ โอเค แล้วมีข้าวให้ถ้วยหนึ่งแล้วก็มีน้ำซุปนะคะ ลองดูนี่เครื่องแกมเขาบอกว่าของเด็ดของที่นี่ก็คือนี่เลยค่ะ
เครื่องเคียงเครื่องเคียง
ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ใช้เท้าดอง นะคะ ทุกอย่างตรงนี้ที่เห็นเนี่ย
สุกแล้วเหรอคะ
ร้านอาหารที่นี่เขาทำเองทุกอย่างค่ะหมักเองทุกอย่างนะคะให้ลองชิมดูทุกสิ่งอย่าง ค่ะ ไม่ โอเคก็เอามั่งนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นของที่ทำเองกับมือนะคะลองดูค่ะถ้วยบอกข้าวร้อนเพราะถ้วยอันนี้ ข้าวอร่อยมากกิน3 วันข้าวอร่อยมาก ค่ะมีน้ำซุปขอบคุณค่ะ